การขยายพันธุ์ของบัวอเมซอนนะคะค่ะ ลักษณะก้านดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ละค่ะ เมื่อดอกเขาร่วงแล้วนะคะ เขาก็จะแตกยอดมาใหม่ค่ะค่ะ เขาจะแตกยอดมาใหม่ เราก็เด็ดส่วนนี้นะคะ เด็ดที่เป็นโคนเนี้ยค่ะ เอาไปปลูก เอาไปฝังดิน แล้วเอาไปแช่น้ำนะคะ และเป็นไม้ที่ประเภทเลี้ยงน้ำเขาเรียกว่าไม้เลี้ยงน้ำเขาเรียกว่าอะไรดีอะคะ <laughs> มีเฉพาะใบของเขาก็สวยดีค่ะนี่คือการขยายพันธุ์นะคะ นี่ธรรมชาติของเขานะคะ เมื่อแตกโตแล้วอย่างนี้นะคะ ดูสิคะก้านใหญ่มันก็ยาว แล้วเขาก็จะเลื้อยไปหาน้ำไปหาดินนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเขาหรือพืชพันธุ์ของเขาเนี่ยเจริญงอกงามต่อไปนะคะ และก็ต่อสืบพันธุ์ตลอดไปค่ะ เขาชอบน้ำแบบนี้แช่อยู่ในน้ำและข้างล่างก็มีดินหน่อยหนึ่งค่ะ โอ้โห จะงามมากนะคะ